เรียนเชิญตัวแทนสาธุชนท่านผู้เกียรติจำนวนหกท่าน เรียนเชิญนายนิกรทองจิตนายอำเภอเมืองอำนาจเจริญ นายชยพลศรีวร รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอำนาจเจริญนายนิโรธเที่ยงจิต การประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดอำนาจเจริญ นายสมศักดิ์ปูนเชื้อรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอำนาจเจริญนางสาวณัชยาช่างแก่ท้องถิ่นจังหวัดอำนาจเจริญและนางสาววันเพ็ญตั้งสกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญให้เกียรติทอดผ้าบางสุกุล เรียนเชิญครับ
กราบรัตนาท่านพระครูโพธิวิรคุณ เจ้าคณะอำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด กราบรัตนาท่านพระครูวิทยาการเขตกนายรักษ์ด็อกเตอร์ เจ้าคณะอำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม และกราบรัตนาท่านพระครูศรีสุตาลังการเจ้าคณะอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี สามรวมเมตตาพิจารณาภาพบางสกุลกราบรัตนาครับ
เรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติจำนวนหกท่าน เรียนเชิญแพทย์หญิงอุไรวรรณจำนันสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำนาจเจริญ ว่าที่ร้อยตรีวิชากรวงศ์จริยกรผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การประถมศึกษาอำนาจเจริญ นางนิพาพันธ์เหล่าแก้คลังจังหวัดอำนาจเจริญนางคณิษฐาแห่งธรรม หัวหน้าป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดอำนาจเจริญ แพทย์หญิงนภาพรเกียรติดำรง รองผู้อำนวยการฝ่ายการแพทย์โรงพยาบาลอำนาจเจริญ และนางสาวจุฬารักษ์สนอเสียง ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
กราบอาราธนาท่านพระครูสิริปัญญาวิชัย เจ้าคณะอำเภอศรีสงครามจังหวัดนครพนม กราบอาราธนาท่านพระครูปิยวรธรรม เจ้าคณะอำเภอหัวตะพานเจ้าอาวาสวัดกกล้อ และกราบอาราธนาท่านพระครูสิริสมาจารคุณ เจ้าคณะอำเภอเมืองอำนาจเจริญวัดโนนโพทั้งสามรูปเมตตาพิจารณาภาพบังสุกุลกราบอาราธนาครับ
เรียนเชิญตัวแทนท่านผู้เกียรติจำนวนหกท่าน เรียนเชิญนักนางสาวนิชาพันวัน นายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดอำนาจเจริญ นางจิรนันท์ศรีสุวรรณ รองนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญ ดรถวันนิยมพานิชพัฒนา รองนายกเทศมนตรีเมืองอำนาจเจริญ นายณัฐวุฒิสิงห์จันทร์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ นายสิทธิกรวันธนียกุลรองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ และนางสาวพิมเดือนโสวาปี เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
กราบนิมนต์พระเถระสองรูป ได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลครับ กราบรัตนาหลวงพ่อพระครูสิริศีลวัฒน์รองเจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญวัดอำนาจอำเภอเลืออำนาจ และก็กราบรัตนาท่านพระครูถาวรศาสนคุณ เจ้าคณะจังหวัดอำนาจเจริญธรรมยุทธ์วัดสำราญนิเวศพระรามหลวงทั้งสองรูปเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบรัตนาครับ
เรียนเชิญตัวแทนสาธุชนท่านผู้เกียรติจำนวนหกท่าน เรียนเชิญนายสมพงษ์กองแก้ว รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอำนาจเจริญ นายจิรพันธ์หมื่นล่างนายกเทศมนตรีตำบลห้วย นายประจวบทองดีนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลไก่คำ นายวราเทพชินสิทธิ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลเชียงใหญ่ นายวิโรจน์ธีรพันธ์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลนามอม้าและนายอุดรจันทบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคำพระให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุลเรียนเชิญครับ
ขอกราบรัตนาท่านพระมหาเอกภพอารยธรรมโม เจ้าคณะอำเภอปทุมราชวงศาธรรมยุทธ์ ท่านพระครูกมลวัฒนาภรณ์ เจ้าคณะตำบลกุดบงน้อยธรรมยุทธ์ทั้งสองรูปเมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบรัตนาครับ
ลำดับต่อไปผมให้ขออนุญาตเรียนเชิญตัวแทนท่านผู้มีเกียรติชุดละสองท่าน เรียนเชิญนายเอกสิทธิ์ดวงแก้วผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอำนาจเจริญ นางสมหญิงบัวบุตรตัวแทนรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนาท่านเจ้าคุณพระพิพัฒน์วชิโรภาส เจ้าอาวาสวัดป่ามหาธีราจารย์ที่ปรึกษาปลัดกระทรวงมหาดไทยอำเภอเขื่องในจังหวัดอุบลราชธานีได้เมตตาขึ้นชินาผ้าบังสุกุลกับพระรัตนาครับ
เรียนเชิญนายนิวัฒน์ เนตรวงศ์ อัยการจังหวัดประจำสำนักงานอัยการสูงสุด พันเอกชัยพัฒน์เงินดีเจริญ รองผู้อำนวยการกองรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดอำนาจเจริญ ให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนา ท่านเจ้าคุณพระวิทูลวชิระโมลี รองเจ้าคณะจังหวัดมุกดาหาร วัดรอยพระพุทธบาทภูมโนรมจังหวัดมุกดาหารได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาครับ
เรียนเชิญนายธนพัฒน์ศรีชนะ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยโสธรเขตสามพรรคภูมิใจไทย นายสุภชัยโพสุขผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยให้เกียรติทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนาท่านเจ้าคุณพระศรีวิสุทธิมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีวัดปากน้ำอำเภอเมืองอุบลราชธานีได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาครับ
เรียนเชิญนางยานีนาคเข็มนาค สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญ เขตสองพรรคภูมิใจไทย นางสุขสมรวยวันธนียกุล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดอำนาจเจริญเขตหนึ่งพรรคภูมิใจไทย ทอดผ้าบังสุกุล เรียนเชิญครับ
ขอกราบอาราธนา นิมนต์ท่านเจ้าคุณพระอุดมปัญญาภรณ์ ดอกเตอร์ รองเจ้าคณะจังหวัดยโสธร ที่ปรึกษากองงานเลขาธิการเจ้าคณะภาคสิบวัดอัมพวันอำเภอเมืองยโสธร ได้เมตตาพิจารณาผ้าบังสุกุลกราบอาราธนาครับ
สาธุชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ซึ่งบัดนี้ ได้เวลาอันสำคัญ ที่พวกเรานะครับจะได้แต่งตั้งแถวรอรับกล่องเพลิงพระราชทาน ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อการพระราชทานเพลิงศพพระครูมงคลวรวัฒน์ โอกาสนี้ผมให้ขออนุญาต เรียนเชิญสาธุชนท่านผู้มีเกียรติแต่งกายชุดปกติขาว ตั้งแถวรอรับกล่องเพลิงพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อการพระราชทานเพลิงศพพระครูมงคลวรวัฒน์